สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ SP Max Thai นะคะ วันนี้ลูกค้า Toyota Fortuner นะคะ เข้ามาเสริมหล่อให้กับรถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กแบรนด์ JP Racing นะคะใบพัดนะคะ ตัวนี้ เก้า นิ้วครึ่งค่ะ Offset ยี่สิบห้า หก รู ร้อยสามสิบเก้า ตรงรุ่นนะคะ พร้อมยางปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ Michelin Primacy Plus นะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีบริการถอดใส่ให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถอดใส่กันเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Toyota Fortuner ที่เข้ามาเสริมหล่อให้กับรถนะคะ เป็นไงคะหล่อถูกใจเลยใช่ไหมคะ กับล้อใบพัด JP Racing นะคะ คู่กับยางปี สองพันยี่สิบห้า Michelin Primacy suv+ นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแม็กยางชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก นะคะ หรือช่องทางการติดต่อออนไลน์ค่ะ มีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะมีอะไรมาให้ชมกันอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ